สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว unbox นะครับกับ Red-Dot นะครับทางค่าย Bogie1 นะครับแบรนด์ Bogie1 นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ จะเป็นรุ่น RDP 013 นะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอกับคู่มือนะครับ จะเป็นคู่มือนะครับ ของตัว Red-Dot คู่มือวิธีการใช้งาน แล้วก็เป็นพวก สินค้าทางแบรนด์ Bogie1 นะครับ ว่ามีจำหน่ายตรงไหนบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ภาษาอังกฤษเนาะ โอเคครับสำหรับคู่มือนะครับ ต่อมาก็จะเป็นใบรับประกันนะครับ ใบรับประกันตัวสินค้านะครับ ตัวสินค้านี้รับประกันได้ถึง 1 ปีนะครับ สินค้าสามารถเปลี่ยนได้ภายใน 7 วันนะครับ กรณียังไม่ใช้งานแต่ว่ามันเปิดไม่ติดเนาะ โอเค ต่อมามาดูภายในกล่องนะครับว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับตัวนี้โอเคโอ้มีอุปกรณ์หลากหลายนะครับ มาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกนะครับมีฐานครับฐานรุ่น CR 2032นะครับ มีฐานแถมมาให้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น O-ring นะครับ O-ring กันน้ำนะครับ เป็นยาง O-ring กันน้ำแถมมาให้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดเลนส์นะครับ เป็นผ้าเช็ดเลนส์ของกล้องตัว Red-Dot นะครับ ต่อไปอันนี้จะเป็น เครื่องมือนะครับ เป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับ มีหกเหลี่ยมกับ น่าจะไขควงแบนนะครับหกเหลี่ยมกับไขควงแบนนะครับแถมมาให้แล้วก็มีน็อต แล้วก็ตัวนี้เป็น ฐานรองเพจ ต่ำนะครับสำหรับใส่ปืนยาวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวรอง ตัวต่ำนะครับ เดี๋ยวมาดูตัว Red-Dot กันเลยนะครับครับโอ้โห ตัวนี้ค่อนข้างอลังการนะครับ โอ้สวยงามครับ น้ำหนักหนักเอาเรื่องนะครับ ไม่กองแกงนะครับ ตัวนี้มีปุ่มเปิดปิดด้านบนนะครับ สำหรับรุ่นรหัส RDP 013 นะครับ แน่นอนครับ ใหญ่ขนาดนี้ปืนยาวแน่นอน นะครับคงไม่มีใครเอาไปใส่ปืนพกเนาะเพราะค่อนข้างหนักเลยนะครับ ฐานยกสูงนี่ที่แถมมาให้ แล้วก็มีตัวฐาน ต่ำนะครับ รองเป็นรางต่ำสามารถเปลี่ยนถอดเปลี่ยนได้นะครับ ใครจะเอาไปใช้งานในรูปแบบไหนนะครับ ส่วนใหญ่ที่ ปืนยาวก็จะใช้ยกสูงนะครับ เพื่อการเล็งง่ายนะครับ เดี๋ยวมาลองดูวิธีการใช้งานกันเลย เบื้องต้นตัวนี้น่าจะเป็นปุ่ม ตัวปลด ใส่ถ่านเราหมุนใช้มือหมุนได้เลย เรามาลองเปิดใช้งานกันดูนะครับ หมุนตัวเปิดถ่านออกก่อน ครับเสร็จแล้วก็เอาถ่านที่แถมมาให้นะครับ ใส่ได้เลยไม่ต้องซื้อเพิ่มเติม วิธีการใส่ก็ กดลงไปตรงๆนะครับ โดยเอาตัวหนังสือด้านของฐานขึ้นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาฝาปิดนะครับ ฝาปิดก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ แล้วก็ปิดลงไป แล้วหมุนปิด ปิดให้สนิทนะครับ พอตึงมือแล้วก็มาดูกัน วิธีการเปิดก็คือเห็นปุ่มลูกศรขึ้นลงนี้ไหมครับ ให้เอา ด้านนี้จะเป็นด้านหลังเนาะ ผมว่าใช่ เพราะว่าการปรับต่างๆ ขึ้นลงน่าจะอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวลองกดดู วิธีการเปิดก็กดอันนี้ย้ำๆ แล้วก็ขยับหาไปด้วย เห็นไหมครับ มาละ เห็นจุดนะครับ เดี๋ยวลองพื้นผิวที่มันเป็นจุดสีขาวจะเห็นชัดขึ้น เห็นไหมครับ มันจะประมาณนี้ เห็นไหมเห็นจุดแดงๆไหมนั่นแหละครับ ความเข้มของแสงน่าจะระดับ 3 MOA กดไปเรื่อยๆครับ กดจนมันเข้มที่สุด จนจ้าที่สุดนี่ค่อนข้างฟุ้ง แล้วก็สว่างมากนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเทียบกับในจอ เห็นไหมครับ ค่อนข้างสว่างเลย นี่ เห็นไหมครับ วิธีการปิดก็กดปุ่มลงค้างนะครับ กดค้างไว้ประมาณ3วิ มันก็จะดับไปเองนะครับ มีขึ้นกับลงนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นให้เอาด้านฐานไว้ขวามือเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นด้านหลังเนาะ ด้านซ้ายก็จะเป็นแบรนด์โลโก้นะครับ อันนี้คือตั้งหน้าหลังเนาะ ส่วนไอ้ปุ่มตรงนี้น่าจะเป็น right ตัวนี้น่าจะเป็นตัว U up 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 down ก็คือปรับขึ้นลงนะครับ กรณีเราเล็งแสงตรงแล้วนะครับ กดปุ่มเปิดกดปุ่มขึ้นเหมือนเดิม เปิดปุ๊บแล้วเรายิงแล้วกรณีศูนย์มัน ผลออกมามันต่ำไปหรือสูงไปนะครับ เราให้เอาไขควงมาปรับตรงนี้ โดยไขควงก็จะมีนี่ที่แถมมาให้เป็นไขควงแบนนะครับ เสร็จแล้วด้านนี้ก็จะเป็นปรับตัว R ก็จะเป็น right ขวา left ซ้ายนะครับ ตามลูกศรเลย ถ้าจะตัวไปทางซ้ายแล้วก็ทวนลูกศรนะครับ แล้วก็ปรับเอานะครับ โอเค แล้วก็กดปิดแล้วกดลงเหมือนเดิม ดับไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะลองเอามาใส่กับปืนยาวนะครับ โดยขันรางตรงนี้นะครับ รางตรงนี้มีน็อตอยู่ถึง2ตัวด้วยกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง ขันในตัวรางตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ยึดลองเอาไปใส่กับปืนดูว่าออกมาจะเป็นลักษณะไหนนะครับ ใช้ประแจที่แถมมาให้เนาะ เป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับ นี่ที่แถมมาให้ แล้วก็มีประแจ อันตัวนี้ ประแจที่แถมมาอีก2ตัวนะครับ เป็นไขควงแบน ขันออกมาเลยนะครับ ขันถอดออกมาเลย เพราะว่าเราต้องใช้ตัวรางนี้ยึดกับรางปืนด้านบน ประมาณนี้ นะครับ ประกอบวิธีการประกอบก็เดี๋ยวผมลองเอา ปืนมาลองดูนะครับ ปืนจะต้องเป็นรางในลักษณะของ ปืน AR นะครับ ที่ไม่ใช่ ปืนที่เป็นพวกปืนไม้นะครับ จะเป็นปืนรางลักษณะนี้นี่จะมีรางลักษณะนี้เห็นไหมครับใส่ด้านข้างตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะใส่ด้านบนก็ได้ แล้วแต่ชอบ วิธีการใส่ก็คือเอาตัวนี้นะครับ ตัวแบนนะครับ ให้หันมาฝั่งซ้ายนั่นก็คือลักษณะแบบนี้ นี่เวลาเราเล็งนะครับ ตัวใส่ฐานจะอยู่ด้านขวามือเรานะครับ แล้วก็ประกอบขึ้นไป ให้ร่องลงร่องนะครับ เห็นไหมครับ จะลงร่องพอดีนี่เห็นไหม แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ยึดน็อตปิดเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ขันน็อตเข้าไปครับ คนที่มีปืนยาวแล้วไม่อยากใช้ตัวฐานยกสูงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ ตัวใช้ตัวฐานยกฐานเตี้ยตัวนี้นะครับ ใส่ได้เหมือนกันนะครับ แค่เปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับ โอเค การเมื่อใส่เสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะนี้เห็นไหมครับ โอ้ค่อนข้างโอเคเลย วัสดุ ดูดีเลยนะครับ ครับวิธีถอดออกก็ กดตัวนี้ออกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยกออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Red-Dot แบรนด์ Bogie1 นะครับ รุ่น RDP013 นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ